เดชา พี่เดชา
นี่อะไร
ฉันมีข่าวดีจะมาบอก
ว่า
ว่าตอนนี้ฉันคลอดลูกออกมาแล้วนะ
เป็นหญิงเป็นชายเป็นหญิงเป็นชายไม่อยากดีใจนะเราก็ลูกผัวน้อย
ลูกฉันเป็นผู้หญิง
เอาแล้วเอามาเหอะ
ลูกฉันเป็นผู้หญิง
แล้วจะดีใจตรงไหนลูกเป็นผู้หญิง
ไม่ดีใจได้ไง
จะได้ขึ้นปกครองแผ่นดินได้ยังไงเป็นผู้หญิง
ก็ตอนนี้สุรมณีมันคลอดลูกมาเป็นผู้ชายฉันให้ไอ้ปัญจมันพาไปฆ่า ส่วนลูกของเราเราอุปโลกขึ้นเป็นราชโอรส วนภายภาคหน้าขึ้นของราชสมบัติแทนไอ้สุริยะเทวันยังไงล่ะ
หมายความว่าเรื่องนี้เธอต้องการจะแต่งตัวพรางตาให้ลูกของเธอเป็นผู้ชาย
ใช่
ทั้งที่เป็นผู้หญิงแต่เธอบอกว่าใครเอาราชบุตรฝ่ายขวาไปประหาร
ก็ไอ้ปัญจยังไง
ไอ้ปัญจโอ้โหนี่เธอใช้ผิดคนแล้ว
ทำไมต้องผิดคนก็ในเมื่อปัญจมันคอยดูแลรับใช้ฉันมาตลอด
เพราะเท่าที่ดูเหตุการณ์แล้วไอ้ปัญจตั้งแต่มาอยู่แผ่นดินนี้2 ปีกว่าๆจิตใจมันเริ่มโลเลแสดงว่ามันกำลังโอนเอ็นเข้ากับแผ่นดินนี้ไม่ได้แล้วพี่ต้องตามไปดูถ้าหากแผนการนี้มันทำไม่สำเร็จพี่นี่แหละจะเป็นมัจจุราชปิดชีวิตมันเอง
จัดการมาเลย
ไอ้นกสองหัวไอ้หมาสองหลาพบไม่ได้